สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่วงรีวิวนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้ากีตาร์ Fender Black Top Telecaster นะตัวนี้นะครับตัวนี้ทำในเม็กซิโกนะฮะ งานโดยรวมออกมาดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคของเจ้ากีตาร์ตัวนี้กันดูนะฮะ ลำตัวตัว นี้ก็จะเป็นไม้ alder นะครับเป็นไม้ alder หมดเลยนะนี่ครับหน้าหลังนะครับ แล้วก็คอด้านหลังจะเป็นเมเปิลนะครับคาดกลางด้วย rosewood นะด้านนี้ครับเมเปิลคาดด้วย rosewood แล้วก็ fingerboard ด้านหน้าจะเป็น rosewood นะฮะ inlay dot นะครับตัวนี้มี ยี่สิบสอง fret นะครับ ก็นะฮะตัวนี้ก็ ซีรีส์ Blacktop ก็จะเป็น humbucking ฮะตัวนี้ก็จะเป็น humbucking อ่า นี่เลยครับบนกับล่างนะเป็นสองตัวแล้วก็ นี่ครับ จะเปลี่ยนตรงนี้ฮะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยน volume กับกับโทนนะฮะให้เป็น knob สีดำนะตัวนี้นะดูแบบล็อกๆนะ หนึ่งโทนหนึ่ง volume ครับแล้วก็ selector สามทางครับผมฮะ นี่เลยนะครับ สวยงามครับหย่องกับลูกบิดเป็น โครเมียมนะฮะเป็นสีเงินเงินนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังครับความพิเศษก็คือ body ด้านหลังก็จะเป็น curve นะฮะตรงนี้ฮะ เพื่อเวลาเราเล่นเนี่ยเวลาเรานั่งเล่นแล้วก็ยืนเล่นนานๆเนี่ยตัวนี้จะ เหมาะกับสรีระจะได้เข้า เข้าทรงกับรูป กับช่วงเอวช่วงท้องของเรานะฮะจะได้ไม่เจ็บนะส่วนใหญ่ Telecaster ก็จะเป็นแบบสันๆเลยนะจะมีปัญหาเรื่องเวลาเล่นนานๆจะเจ็บนะฮะก็ตัวนี้ก็ไม่เจ็บแน่นอนครับยืนเล่นได้สบายเลยแล้วกันน้ำหนักกำลังดีครับไม่หนักแล้วก็ไม่เบามากจนเกินไปนะตัวนี้นะฮะ ไม้ alder สุดยอดมากแต่เราเรามาฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้กันดูครับ เดี๋ยวเรามาฟังใน ภาคเสียง clean กันนะฮะว่าตัวนี้จะให้เสียงออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเริ่มจากปิกอัพตัวล่างสุดก่อนนะครับลองฟังกันดูครับผม เดี๋ยวเรามาฟังตัวผสมกันบ้างนะครับตัว neck กับตัว bridge นะลองฟังดูว่าเสียงจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แจ็คผสมนี่ให้เสียงออกมาที่กัดๆนิดนึงนะ เสียงแบบเหล็กๆเลย มีความอุ่นเพิ่มมาเพิ่มขึ้นจากปิกอัพตัวล่างอยู่นะฮะ เล็กน้อยนะฮะ แต่สิ่งที่ได้ออกมาคือความอุ่น นี่ฮะผมฮะ เดี๋ยวเราลองมาฟังปิกอัพตัวบนกันบ้างนะฮะ ว่าเสียงจะแตกต่าง มากน้อยแค่ไหน อ่ะ ลองดู ตัวบนนี่ให้เสียงที่อุ่นเลยฮะ อุ่นแบบหนาแบบหนาๆเลย ให้ย่านเบสที่ค่อนข้างที่จะแบบคุม คุมดีมากๆเลยฮะ แทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับโทนเลยนะ ตัวนี้มันหนาแบบธรรมชาติแล้ว ค่อนข้างหนาด้วยความที่เป็นไม้ alder ด้วยนะตัวนี้นะฮะ บวกกับปิกอัพ humbucking นะ ผมว่าให้เสียงที่ค่อนข้างย่านย่าน low นี่ลึกเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังทางด้านเสียงแตกกันดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังทางด้านฝั่งเสียงแตกกันดูนะครับ ว่าเสียงที่ให้ออกมานี่จะเป็นลักษณะแบบไหนนะนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะหนาอยู่แหละ เพราะตัวนี้เป็นปิกอัพ humbucking คู่เลย เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงจริงๆกันครับว่าเสียงแตกที่ออกมาจะให้ output แล้วก็ความหนาของเสียงที่แรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากปิกอัพตัวล่างกันก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวลองปิกอัพตัวที่สองกันดูนะครับ นี่เป็นตัวผสมนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูว่า จะเป็นลักษณะไหนนะครับ ตัวกลางนี่คือ ได้เสียงกัดๆนะฮะของปิกอัพแบบสไตล์แบบ single coil อยู่มันจะมีหางเสียงที่กัดๆ นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ตัวกลางเนี่ยเวลาเวลาที่เราดีดนะฮะ โน้ตของหางเสียง มันจะให้ให้ความ ให้ความแหลมๆมีเสียงแบบปิกอัพแบบเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบ single coil นะฮะแฝงๆอยู่ ให้เอกลักษณ์ของกีตาร์ Fender ออกมาได้ดีเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาดูปิกอัพตัวบนกันดูนะฮะ อ่า ปิกอัพตัวบนก็ ผมว่าให้ให้เสียงย่านเบสที่ค่อนข้างที่จะอุ่นเลยนะ ตัวบนนี้ผมว่าให้เสียงที่เวลาที่เราโซโล่เนี่ย โน้ตที่ได้ออกมามันมันจะมีความกลมๆนวลๆนะคล้ายๆกับ Les Paul แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Fender อยู่ฮะตัวนี้ผมว่าใครที่ชื่นชอบกีตาร์ Fender ในลุคใหม่ๆนะใน เขาเรียกว่าอะไรในเวอร์ชันที่เป็นแบบ humbucking นะผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะนะฮะ output ที่ออกมาโดยรวมแล้วผมว่าค่อนข้างที่จะให้ output ที่ค่อนข้างที่จะแรงสำหรับเสียงแตกนะเสียง clean ผมว่าตัวนี้ หนาๆดุดุกันกล้านหน่อยนะสำหรับใครที่ชอบเสียง clean แบบสดใสสดใสแบบสไตล์ single coil ผมว่าตัวนี้น่าจะ ให้มาน้อยนิดนึงแต่สิ่งที่เราทดแทนก็คือเสียงแตก output เสียงแตกที่ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็พุ่ง ยิ่งเป็นปิกอัพตัวบนนะผมว่าสำหรับใครที่ชอบโซโซโล่นะตัวนี้ผมว่านวลกลมเลยแหละนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสียงแตกของเจ้ากีตาร์ตัวนี้นะ ชอบ อ่าสำหรับเจ้ากีตาร์ตัวนี้ฮะจากที่รีวิวไปก็ผมว่าให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะร้ายกาจเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ชื่นชอบกีตาร์ Fender เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็บวกกับดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นร็อกเลยนะสมัยใหม่ๆนิดนึงนะราคาก็ไม่แพงนะฮะก็เชิญเลยฮะแวะเข้ามาชมสินค้ามาทดลองมาเล่นดูก่อนได้นะมีสินค้าให้เลือกมากมายแล้วกันนะฮะ มาทดลองมามีทั้งกีตาร์ตัวนี้แล้วก็มีหลายหลากหลากหลายรุ่นเลยนะฮะเข้ามาสอบถามพนักงานได้ใจดีรูปหล่อทุกคน <laughs> confirm นะครับผมฮะก็แวะเวียนมาได้ที่ร้าน Music Arms นะครับซีคอนสแควร์ชั้นสองโซนคลองถมนะฮะมาไม่ยากหรืออีกที่หนึ่งนะฮะ Imperial World สำโรง ชั้นสามนะครับผมฮะ สะดวกที่ไหนก็ลองแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนไปทดลองสินค้าได้ที่นั่นแล้วกันนะฮะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ เรื่องดนตรีนะฮะเกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องดนตรีต่างๆนะเชิญนะฮะฝากคำถามฝาก ข้อข้องใจต่างๆไว้ที่อีเมลนะฮะไว้ที่เว็บไซต์ของเราที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยแล้วกันนะฮะหรือไม่ก็เข้าไปเยี่ยมนะฮะ เข้าไปเลือกชมสินค้าตามเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้อยู่ด้านล่างแล้วกันนะแล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับผมฮะ ก็วันนี้ผมกับเจ้ากีตาร์ Fender Black Top Telecaster ตัวนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเทปหน้าครั้งหน้าผมจะเอาสินค้าตัวไหนมาให้ท่านได้รับชมนะก็ติดตามกันได้แล้วกันนะครับผมฮะ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ เย้